มาออกแล้ว ขณะนี้หมายเลขหกเสียสั่งลุย ตามมาด้วย หมายเลขสิบชัยวงศ์ เสียสั่งลุยชัยวงศ์ แรงขึ้นมาอีกมาครับคุณสมนึก ขณะนี้หมายเลขหกเสียสั่งลุย เสียสั่งลุยยังนำหอกออกมาเรื่อยๆเสียสั่งลุยชัยวงศ์ แรงขึ้นมาแล้วครับ หมายเลขเก้าก็แรงขึ้นมา นมภูเรือ เสียสั่งลุย ชัยวงศ์ เสียสั่งลุยชัยวงศ์ ด้านนอกมีสิทธิ์กันทุกม้าครับเสียสั่งลุยชัยวงศ์ เสียสั่งลุยชัยวงศ์หมายเลขสี่พิชิตศึกหมายเลขเก้า